และถ้าพูดถึงสินค้าส่งออกอันดับหนึ่งของประเทศไทยก็ต้องข้าวหอมมะลิค่ะ จะพาคุณผู้ชมไปดูการประกวดข้าวหอมมะลิของประเทศไทย ประจำปี 2567 ไปดูกันว่ามีแบรนด์ไหนหรือคุณภาพของข้าวหอมมะลิแบบไหนได้รับรางวัลกันบ้างค่ะ
นายจตุพรบุรุษพัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ มอบ 21 รางวัล Thai Hom Mali Rice Award 2024 เชิดชูเกษตรกรสถาบันเกษตรกรมุ่งมั่นในการรักษาและพัฒนาคุณภาพข้าวหอมมะลิไทย จนเป็นที่ยอมรับในระดับสากล ในพิธีมอบรางวัลการประกวดข้าวหอมมะลิของประเทศไทย ประจำปี 2567 ครั้งที่ 42 ซึ่งจัดขึ้นโดย DIT กรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์
อยากจะเชิญชวนให้พี่น้องคนไทยเนี่ย เรามาหาวิธีการการที่จะปลูกข้าวที่มีมาตรฐานอย่างเงี้ย ซึ่งผมคิดว่าทั่วโลกเนี่ยโหยหานะถ้าทำได้มันก็จะเป็นเงินตราเข้าประเทศได้เพราะว่าอย่างมากเลยถ้าไปปลูกข้าวปกติวันนี้เราก็ไปสู้กับหลายประเทศนะราคามันก็ดั้มลงก็ลำบากเหมือนกันเรื่องของการตลาด แต่ข้าวหอมมะลิเราเนี่ย จากการสอบถามที่ดีกรมการค้าภายในเนี่ย ไม่มีเลยที่จะไม่ขายไม่ได้เลย ปลูกปุ๊บก็ทุกคนเข้ามา MOU ซื้อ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 เลย ยังคุยกับท่านปลัดว่าถ้าเกิดเราประกวดเร็วๆนะให้เขาได้แชมป์เนี่ย ผมว่าราคาจะขึ้นมากกว่านี้นะอันนี้คือสิ่งที่ทำเพราะนั้นก็ต้องแสดงความยินดีกับพี่น้องเกษตรกรนะครับแล้วก็สถาบัน ที่ได้มาได้รางวัลในวันนี้นะครับแล้วก็อยากให้รักษามาตรฐานและอยากให้เป็นต้นแบบให้กับพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศให้ดูว่าวันนี้เขาทำกันด้วยความทุ่มเทนะครับแล้วก็ สิ่งที่ตอบแทนก็คือว่ามีราคา นะฮะแต่ก็เห็นใจนะเพราะนี่เราต้องเผชิญกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเรื่องฟ้าเรื่องฝนเนี่ยอันนี้กว่าจะฝ่าฟันได้ก็ยากเหมือนกันอันนี้ก็ต้องช่วยพี่น้องเกษตรกรเหมือนกันในการให้ความรู้ตรงนี้เหมือนกันผมจะต้องร่วมกับกระทรวงเกษตรในการดูตรงนี้ครับขอบคุณครับ
นอกจากจะเป็นการยกย่องและเชิดชูเกษตรกรและสถาบันเกษตรที่มีความมุ่งมั่นในการรักษาและพัฒนาคุณภาพข้าวหอมมะลิไทย ให้คงความมีอัตลักษณ์เฉพาะตัว ตอบโจทย์ผู้บริโภคที่ต้องการข้าวคุณภาพสูงแล้ว ยังเชื่อมโยงการตลาดสร้างมูลค่าเพิ่ม ส่งเสริมการกระจายรายได้สู่ชุมชน และเปิดช่องทางจำหน่ายอย่างยั่งยืนให้กับชาวนาไทย